สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวเบียร์รถตู้โอ้ยบ่แม่น รถแห่ลำเพลิน Official นะครับโอ้ยมารถตู้เลยสิหลงนะครับเอา ตอนนี้ก็มาฮอดจอดชนถึง <laughs> ขออภัยครับ มาฮอดโดนเติบแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศร้อนครับก็เลยยังบ่ทันได้ถ่ายนะครับ อันนี้ก็ อ่าแดดร่มลมตกครับตอนนี้อ่าจะสี่โมงครึ่งละอ่ะก็เลย ลองมาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งอ่าครั้งแรกนะครับ กับบรรยากาศหลังเวทีกับช่องบ่าวเบียร์นะครับอ่าการทำงานของอ่าพี่วีพี่พี่ staff นะครับพี่พี่อ่า convoy นะครับนี่นะครับ อ่ากว่าสิเกิดความสวยงามความอลังการนะครับหน้าเวทีก็ต้องนี่แหละครับ อ่าโดยฝีมืออ่าพวก เอ ไอ นะครับอ่าทีมงาน staff นะครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเขาอ่าทีมงานเสี่ยนนท์นะครับ อืมนะครับก็แดดค่อนข้างร้อนนะครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ นี่ครับ รถเพิ่นก็กำลังเข้ามานะครับ นี่นะครับ ทีมงานก็มื้อนี้ค่อนข้างจะอ่าคับแคบนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โรงเรียนประตูก็สิแคบจักหน่อยนะ นะครับ นี่ครับรถเข้าบ่ได้ครับต้องไปตีวงใหม่ครับ ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เบิ่ง มุมนี้ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าคันเราออกไปข้างนอกย้านอุณหภูมิมันสูงนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวสิเปิดอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอา นะครับบรรยากาศมุมนี้ครับมื้อนี้นะครับอ่าพิกัดเราก็บ้านอ่า ป่า บ้านป่าซุ่มบ่ครับ บ้านป่าซุ่มนะครับตำบล <laughs> ขออภัยครับ เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเอ่อ ตื๊ดๆๆๆเดี๋ยว <laughs> นี่ผมก็ลืมเนี่ยครับ อ่า โอเค มาครับ take สองครับ เอ่อบ้าน ตำบลอุ่มเหมาครับ <laughs> บ้านป่าสุม ตำบลอุ่มเหมาอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ <laughs> นี่นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ ต้องได้เปิดเบิ่งนะครับ อ่ะพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยลำเพลินเตยเสดิร์ดนะครับ อ่ะวันนี้ทีมรถแห่เขาก็มานะครับอ่าพี่น้องกลับมาให้กำลังใจกันได้ครับ มาฮอดโชเฟอร์รถแห่ครับวันนี้ <laughs> นี่ แต่วันนี้เป็นโชเฟอร์รถตู้ครับนี่ครับรถแห่แอดมินครับแล้วก็ มาถึงงานบอสโทรมาให้ไปรับอาจารย์นักดนตรีนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นมือแทมเป็ตนะครับ มาเป่าแทนอาจารย์เหลี่ยมนะครับ เป็นลาอุปสมบทนะครับกับ อ่าไปรับมาแล้วก็มาจอดรถแป๊บหนึ่งเซาเมื่อยกันเลยนี่ครับมาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เอ้ามาลุ้นกันว่ารถรถเฮาสิเข้าได้บ่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถ อ่าขนอุปกรณ์นะครับ โอ้แกคันนี้ดังอย่างโหดเลยนะครับ เพราะว่าแล่นสวนกันอ้ายเลาบีบทักทายตลอดนะครับ แต่ตัวตัง เออสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวสิบสองล้อเราต้องจัดนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลนะครับ ว่าเพิ่นจัด จัดแตรค่ายใดนะครับ นี่แคบครับแคบ แคบมากนะครับ นี่โอ้งามงามครับรถคันนี้งามแรงครับ เทิงต่อนะครับ มันไปยากมายากนะครับ ต่อพร้อมนะครับ รถ รถของพี่สิทธิ์นะครับ พี่สิทธิ์เป็นคนขับนะครับ แต่งไฟพร้อมนะครับรถคันนี้ไฟอย่างอย่างงามเลยนะครับ เวลากลางคืนนี่ครับ เข้าประจำการนะครับ โอ้ฝุ่นนะครับ ขอหลบฝุ่นจักหน่อย อืมอันนี้ทีมอ่า อ่าแดนเซอร์เพิ่นก็ คู่กันแล้วครับ โอ้จัดสามช่าเลยนะครับเข้ามาฮอดแล้ว อ่าทีมแดนเซอร์กำลังลง ลงลังบ่ครับลังชุดลังอุปกรณ์ของศิลปินของแดนเซอร์นะครับ ทั้งหมดสองคันนะครับ แต่กี้แค่คันเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้องค์กรใหญ่ศิลปินเยอะขึ้นถึงก็ต้องเพิ่มรถนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็กำลังลงกันนะครับนี่ ลงสุดแล้วก็สิน่าจะหาอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวเพื่อทำหน้าที่ต่อไปนะครับ น่าจะมีเวรหรือเปล่าบ่แน่ใจเลยครับ <laughs> เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราจะได้มาสัมผัส อ่าหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ก็ นี่ครับโอ้แดดร้อนแรงครับ นี่ครับรถก็กำลังเคลียร์กันนะครับเคลียร์ ที่เคลียร์ทางเคลียร์เข้าจอด แต่ว่ารถตู้จอดข้างนอกครับ เพราะว่า อ่าเพิ่นบอกว่าทีมงานแอดมินจะอยู่ ประมาณนี้นะครับอ่า เที่ยงคืนไม่เกินตีหนึ่งนะครับ แล้วก็สิเดินทางต่อไปงานต่อไปนะครับ อ่า งานต่อไปมื้อนี้เราก็อยู่ อ่าสกลนครนะครับ นี่โอ้ขอสนร่มจักหน่อยนะครับ <laughs> นี่ อ่าเพิ่นพักผ่อนนะครับ รถบัสก็จอดเรียงรายโอ้นะครับอลังการครับ นะครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานนะครับนี่ครับกำลังทำหน้าที่นะครับติดตั้งเวทีนะครับแต่ว่าดีที่เครื่องเสียงเพิ่นบ่ต้องติดตั้งยากนะครับเป็นรถระบบไฮดรอลิกนะครับสามารถยกขึ้นนะครับรวดเร็วนะครับแล้วก็ save เรื่องเวลา save เรื่องอ่าของเสียหายได้นะครับรถแห่โอ้รถแห่รถบัสก็สี่คันนะครับ <coughs> โอ้รถนี่บ่แม่นสิเกือบสามสิบคันได้นะครับเฉพาะรถอ่าทีมงานรถเวทีเครื่องเสียงนะครับยังบ่รวมรถศิลปินอีกนะครับนี่ไปพ้องานอยู่แวงใหญ่เมื่อกี้นะครับโอ้นะครับทีมงานก็นะครับเจ้าภาพเพิ่นให้ลงอ่าพื้นที่ส่วนตัวเพิ่นก็นะค่อนข้างจะคับแคบจักหน่อยแต่ก็ม่วนนะครับรถแห่เราก็ม่วนแล้วก็ได้คำอ่าเจ้าภาพก็ญ้องนะครับตามหลังมาครับเพราะว่าบอสเป็นคนบอกเองว่าเจ้าภาพมาญ้องกับบอสเลยนะครับว่าสุดยอดนะครับจั่งใดก็ขอบคุณ <coughs> โอ้ขออภัยครับ <coughs> เจ้าภาพที่แวงใหญ่นะครับ <laughs> นี่ครับพ่อยศก็เคลียร์แล้วนะครับ <laughs> นะครับกำลังเคลียร์กันนะครับที่แรกผมเอาเขามาจอดซื่อเนี่ยผมคิดว่าจั่งใดก็ต้องได้ยับแน่นอนนะครับเพราะว่ารถยังเข้ามาอีกอีกหลายคันนะครับที่บ่ทันเข้ามานะครับไหนจะรถบอสรถพระนะครับเข้ามาหลังเวทีนะครับ
รถตู้เขาทั้งคนเดียวเดียวสามสามคันสั้นเดียวปิดคันนี้คันนี้ออกมายืนอยู่ถนนก่อนมันบ่เหมือนกัน
นี่เอาเดี๋ยวเป็นเปลี่ยนกันไหมครับเอาจั่งใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับจั่งใดคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศอ่าอีกบางมุมให้พี่น้องได้เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ